สวัสดีครับห่างหายกัน 5-6 วันนะครับ ติดภารกิจสำคัญนะครับเดินทางไกลนะครับ เพิ่งกลับมาถึง บ้านนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับ มาโชว์มีด สักหนึ่งเล่ม ด้ามไม้ไผ่ เงาไม้ไผ่รวกนะครับ มีตาด้วยมีรากนะครับ พ่นแลกเคลือบ ผิวไม้ รักษาเนื้อไม้ นะครับ ฝัก นะครับ เป็น PE นะครับพร้อมกับ ที่ ล็อก เข็มขัดนะครับ <coughs> ครับ ใส่สอดเข็มขัดเข้าไปแล้วก็ กดล็อก นะครับ <coughs> ย้ำในหมุดตาไก่แน่นหนาครับแข็งแรงนะครับ <coughs> PE ก็ อย่างหนานะครับ 1.7 มิลนะครับ ขนาด 1.7 มิล นะครับ ฝักแน่นกระชับนะครับค่อนข้างจะถอดยากนิดนึงเพราะว่า มีลูกค้าบางท่านบอกว่าให้ทำฝักให้แน่น นะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะทำให้มันแน่น ขึ้นมาอีกนะครับ <coughs> ใบมีด ทำจาก เหล็กผานไถนะครับเหล็กใบผานนะครับ <coughs> ทิ้งผิวไฟด้านสันนะครับผิวไฟ กันสนิมครับ ผิวไฟ ด้านคมนะครับ ก็ ขัดเงากระจก นะครับขัดเงากระจก <coughs> ขัดกระจกครับเงากระจกครับคมนะครับ ปอกคอทองเหลืองครับ ปอกคอทองเหลือง ด้ามไผ่รวกครับดูชัดๆครับ มาดูความยาวของมีดนะครับ ใบยาว9นิ้ว นะครับ <coughs> ความกว้าง นะครับ ใบ9นิ้วนะครับ กว้าง 2.4 2 นิ้ว 4 หุน 2 นิ้วครึ่ง นะครับ สันหนา 4 มิลครึ่ง นะครับ ด้ามยาว6นิ้ว นะครับ6นิ้ว <coughs> เงากระจกสวยๆครับ <coughs> ทีนี้เราก็จะมาดู ความคมนะครับว่าจะสะดุดไหมนะครับ กระดาษชื้นนิดนึงครับ <coughs> ดูความคมนะครับ S ได้ครับ โค้งได้ครับ คมไม่สะดุดครับ คม ละเอียดมากครับ ซอยจุนี่สบายนะครับ ทรงแรมโบ้ นะครับ <coughs> สนใจก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ ผมถนัดในการใช้ไลน์นะครับอย่างอื่นผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพิ่งหัดทำนะครับ เพราะนั้น ผมจะเปิดดูไลน์บ่อยๆนะครับ จะ ประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงผมก็เปิดดูนะครับทักเข้ามานะครับ 0842645977 ครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้ครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี่แหละครับ 0842645977 ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับหวังว่าคงจะให้กำลังใจกัน ตลอดไปนะครับ ฝักแน่นมากครับ ค่อนข้างแน่นมากนะครับ แต่ก็สอดเข้าได้สบายอันนี้ก็ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากฝักหลวมนะครับ อันนี้ไม่มีหลวมครับไม่มีคอนครับ แน่น ครับ สบายนะครับ น้ำหนักรวม ของมีดเล่มนี้อยู่ที่6ขีดนะครับรวมหมายถึงรวมฝักด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดเปล่านะครับอยู่ที่5ขีด ครับ เหมาะมือครับ ด้ามโค้งงอน กระชับมือนะครับ กำเต็มมือได้พอดีนะครับ <coughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม